เมนูโปรดมาแหมแล้ว บ่ใจ้โปรดนี่นะ โปรดครับ โปรดหัวเข่า <laughs> ยามหลายต้านจะมาว่า ก่ำลังเยียะไปวันก่อนนี่ บ่ใจ้ก้าคั่วหน่อ แม่นนะครับ แต่วันก่อนนี่เฮาบ่ได้ใส่งุ้นเส้นเนาะ หลายคนหลายต้านเรียกร้องมาใส่งุ้นเส้นแหมกำ ว่าได้กั๋นเนาะ วันนี้จัดหื้อเลย ก่อนอื่นเลย บ่ถ้าเยียะหยังเนาะ เอางุ้นเส้นไปแจ่น้ำแหมก่อน แล้วก็กำนั้นก็จะมาต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงถ้ามันเนาะ ก็จะมีพริกแด้ หอมเตียม หอมแดง แล้วก็กะปิเนาะ กะปิสักเกิ่งจ๊อน คนใดจะบ่ใส่ก็ได้ครับเนาะ กะปินี่นะ แต่ว่าใส่แหมน้อยเต๊อะเนาะ มันจะได้สาบเมียงๆ แหมน้อย <laughs> คั่วหน่อเฮาจะได้ออกเมียงๆ แหมน้อย ได้พริกได้หยังเรียบร้อย กำนี้ก็มาตัดงุ้นเส้น หันนะ งุ้นเส้นตี้เฮาแจ่ไว้ตะกี้นะ ถ้าบ่ตัดบ่แงบมันนี่นะ เวลากิ๋นนี่ได้แหงน แหงนสุดเจ๋นปู้นเนาะ ไป แล้วก็กำนี้ได้เวลาไปผัดไปคั่วหน่อกั๋นละ เฮาก็จะเอาพริกตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้นะ ลงไปคั่วไปผัดกับหยัง หมูบดหมูสับนี่นะ กันว่าหมูเฮาเริ่มสุกเริ่มหยังแล้วมันก็เอานั่นเนาะ เอาหยัง หน่อตี้เฮาเตรียมไว้นะนี่ ตวยก้นลงไปคั่วได้เลย ก็ถ้าว่าหม้อขางน้ำมันแห้งมันหยัง มันก็เตรียมน้ำล้างครก น้ำบ่าดาย น้ำหยังก็ได้สักหน้อยเนาะ เฮาก็กลนปุ้นกลนเพ่หื้อกำเนาะ สักกำก่อนนั่นเนาะ งุ้นเส้น งุ้นเส้น หยิบใส่ หยิบใส่ได้เลย ก็ถ้าว่างุ้นเส้นเฮาเริ่มสุกเริ่มหยังแล้วมันก็กำนี้มาปรุงรสเนาะ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ชูรส สามอย่างละเอียดเหมาะแล้ว แล้วก็ก่อนตี้จะดับไฟปิดแก๊สนี่นะ ก็จะใส่หมู่นี้เนาะ ผักป้อมผักจีนี่นะ แล้วก็อะหยัง พริกแด้ครับ พริกแด้ซอยนะ เป๋นเส้นเป๋นเส้นนะ เหมาะแน่นอน ใส่หลายๆ เต๊อะ ก็ถ้าเยียะหื้อเด็กน้อยละอ่อนหยังกิ๋นก็บ่ได้ใส่พริกนะ พริกแด้นะ บางเตื้อมันก็จะเผ็ดล้ำไปเนาะ ก้าอะหยัง ก้าพริกตี้เฮาต๋ำมาทีแรกนั่นก็เผ็ดเหมาะๆ แล้วนะ แล้วก็อันนี้แต่ผมจะอุ้ยหอมเจียวใส่หน้าหื้อหน้อย โอ้ มันเหมาะดี มาก่ะครับ กำนี้ข้าวนึ่งฮ้อนๆ บรรเลงได้เลยนี่ กุ้ยนี่แน่นจู้นมาหลายๆ งุ้นเส้นกับหน่อนะ เหมือนไหนกิ๋นเตี้ยก็เหมาะอยู่ แต่ว่าถ้าตึงวันก็ไว้ก่อนเนาะ